Shama do, shama do, do Woody. Shama do, shama do, do Woody. Shama do, shama do, do Woody. Shama do Woody.
New Corolla Altis Beyond Definition Samsung Smart ที วี TrueMove H สาม จี Plus
อ่าอรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายครับผม
โอเคครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันอังคารที่
นี่
เก้า ตุลาคมนะครับ
ดีมากครับขอต้อนรับรายการเช้าดูวู้ดดี้นะฮะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับผมขวัญนะครับเช้าดูวู้ดดี้ครับ
ฮะ คือผมเนี่ยบอกก่อนคุณผู้ชมนะว่าบอสของผมเนี่ยตอนเนี้ยยกรายการนี้ให้ผมเรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมซื้อหุ้นผ่านนะครับ
แจ็คจะเป็นบอสใหม่ของเรา
<laughs> ดีมากขวัญดีมากเออโอเคนะเออ
<laughs> ครับ
ก็คือ
ฝากเนื้อฝากตัวฮะ
ผมพูดเล่น
ครับ
ใช่ครับผมเอาเต็มที่นะ
ครับผมก็เช้านี้ไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจนะครับว่าทำไม
โอเค ครับผม อืม
เราทั้งคู่ถึงมายืนอยู่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะตัวผมนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยยังเปิดดูรายการถูกต้องอยู่นะฮะแล้ววันนี้บอสของเราเป็นอะไรครับคุณแจ็ค
ครับ ฮะ ใช่แล้วครับ ขอบอกอคุณขวัญแล้วก็คุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าบอสของเราเนี่ยขอลาคุณผู้ชมครับหนึ่งวันเพราะว่าบอสเนี่ยไม่สบายครับเจอพายุแกมีเข้ามา
ครับ อืม อืม พายุแกมีแกก็เลยไม่สบายไปเลย
เออก็คือ แกก็เลยป่วยไปเลยครับตอนนี้ <laughs> ก็เลยให้คุณขวัญเนี่ยนะฮะมาจัดรายการแทนครับผม
ครับ ครับผมและแน่นอนนะฮะวันนี้ผมกับแจ็คก็จะจัดจะจัดรายการอย่างดีที่สุดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับข่าวสารนะครับอย่างมีความสุขได้รับข่าวสารนะครับ
ครับผม
เราทำอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนเพื่อบอสของเราครับผม
โอเค ครับผมก่อนที่จะไปทำเพื่อบอสนะฮะ
อ่า อย่าใช้มือเยอะนะเออ
โอเค ก่อนที่จะไปทำเพื่อบอสนะฮะเมื่อวานนี้สอบเป็นไงบ้างครับคุณแจ็ค
พูด เออ ครับ เมื่อวานนี้นี่ผมสอบนี่คือผมบอกกันเลยว่าอาจจะมีเพลียนิดนึงครับ
ครับ อืม
มันคือแบบทำงานเยอะแล้วเวลาอ่านหนังสือก็ก็น้อยอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม
ผมก็เลยเขียนเออเขียนไปว่าขอให้แม่มีความสุขซึ่งจริงๆคำถามมันคือว่า memory มีกี่กิก <laughs> คือคือโง่มากครับผมสุดท้ายแล้วก็คือเราก็ตอบไปอย่างนั้นเลย
<laughs> ครับ
ครับก็บอกอาจารย์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเบลอร์
แล้ววันนี้นะครับจะสอบอะไรครับคุณแจ็ค
วันนี้ก็มีสอบอีกครับ
ครับ
เสร็จรายการก็ไปสอบอิงครับผม
โอ้โห
ฮัลโหล
ผมคิดว่านะ
<laughs> What's your name <laughs> ผมได้สองคำครับผม <laughs> ฮะ
<laughs> มั่นใจว่าวันนี้จะอวยพรแม่อีกแล้ว
ไม่มันเออไม่ไม่อวยพรเพราะว่าเมื่อวานนี้นอนเต็มครับจัดเต็มเพราะว่าบอสเนี่ยเขาบอกมาว่าเราต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพราะว่าที่นี่คือบ้านของเรา
<laughs> เออ ครับผม yes
อ่าซึ่งข่าวแรกเลยนะฮะอย่างแน่นอนผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเอ่อเรื่องราวเช้านี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวให้คุณขวัญพูดอ่ะขวัญพูดดิ
ครับผม <laughs> โอเคครับโอเคเช้านี้นะครับเราจะได้พบกับเป้อารักษ์นะครับนักร้องขวัญใจวัยรุ่นนี่แหละมาเปิดใจกับข่าวล่าสุดรักเตลิดรงเออมันเป็นยังไงนะฮะหลังจากมีคนเห็นว่าควงนางเอกสาวน้องใหม่
<laughs> เออดีมากน้องดีมาก อ่า ครับ โอ้โห เออ ครับ อ่า
น้องโบเนี่ยไปเดินห้างด้วยกันสองต่อสอง
โอ้โห
อ่าจะเป็นรักโปรโมทหรือรักจริงหวังแต่งก็อีกสักครู่เดี๋ยวติดตามฟังจากปากเขาเลยเลย
แน่นอนเพราะว่าเวลามีหนังหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีรักโปรโมทกันทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
เราเอาเราเอาบ้างไหม
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคพูดเล่นนะครับผม
ครับ
ส่วนอีกแขกของผมนะฮะอีกคนหนึ่งนี่คือคุณพิส
พิช
ออกัสครับผม
พิชครับ
ภาษาอังกฤษไงผมเรียนมานี่ไงคุณพีทออกัสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เป็นนักร้องชาวไทยนะครับที่ดังระดับซูเปอร์สตาร์เลยครับของเมืองจีน
อืม
หลังกลับมาจากขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกับ Wonder Girl Nobody Nobody But You
ยื้อ
แน่ อ้าวเพื่ออะไร จริงหรือไม่นะครับจริงหรือไม่ที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีงานเลยคุณพีทเนี่ยแต่พอควงคู่เอาก็เรื่องจริง
ก็ไปพูดอย่างนั้น
นี่กลับมาเมืองไทยมีรายการเดียวเนี่ยเช้าดูวู้ดดี้เนี่ย
ถูกต้อง
ใช่
รายการแรกรายการแรก
แต่เออรายการแรกแต่ผมขอบอกว่าพอเขาควงคู่ไปกับมาริโอนะโอ้โหโกยทรัพย์ที่เมืองจีนนะฮะผมขอบอกกันเลยว่าเดี๋ยวมาฟังจากปากคุณพีทเลยนะฮะว่าเรื่องราวเป็นไงครับผม
ครับ ครับ อือหือ ครับผมและแขกรับเชิญคนสุดท้ายของเรานะครับก็คือเป็นนักการตลาดสาวสวยและเป็นพิธีกร
อ่า
อาจารย์การตลาดด้วยก็คือคุณแจนศิรนุชนะครับ
อ่า ครับ
ที่จะมากระเทาะเปลือกธุรกิจเครือข่ายเป็นยังไงขายตรงเป็นยังไงแชร์ลูกโซ่เป็นยังไง
อ่า โอ้โห ใช่
รวยได้จริงหรือมั่วนิ่ม
ครับ
พร้อมตีแผ่วงการธุรกิจเครือข่ายขายตรงและแชร์ลูกโซ่ต้องทำยังไงถึงจะไม่โดนหลอกนะครับ
อ่าซึ่งขอบอกกันเลยว่าช่วงนี้นี่มีข่าวอันนี้เยอะมากนะครับผมกับดาราคนหนึ่งนะฮะ
ครับ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดกันโอเค
ขวัญต้องพูดต่อแล้วนะขวัญพูดต่อนะอันนี้เออ
รู้แล้ว
เราเราพยายามไม่รั่วไงเราพยายามนิ่งอยู่อ่ะเอานะเออ
โอเค โอเคนะครับเออมาถึงเรื่องแรกของเช้านี้กันดีกว่านะฮะ ผมเนี่ยอยากให้แจ็คดูภาพนี้ก่อน
ครับคุณขวัญครับ
ครับดูเลยครับภาพนี้หลังจากที่เห็นภาพคุณคิดว่าอาติคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้ไอ้ตีมันทำเพื่อนผมอ่ะ คือเขาทำอะไรอยู่น่ะ
ตอนนี้นะฮะก็คือเขากำลังยกเพื่อนคุณแจ็คเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาติคนนี้เนี่ยกำลังเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาคนแข็งแกร่งประดุจดังเฮอร์คิวลิสนะครับคือการเฟ้นหาเฮอร์คิวลิสที่จัดขึ้นในงานเทศกาลฟิตเนสแห่งชาตินะครับในเมืองเหิงหยางมณฑลหูหนานประเทศจีนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ หูหนาน อ่าฮะ
โดยที่มีกติกาง่ายๆคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องหิ้วหมู
โอ้โห
ที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมจำนวน สอง ตัวนะครับโดยที่ใครวิ่งเร็วและใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ
ครับ ฮะ
ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับผม
อ่า ใช่ครับผมมีความรู้สึกผมเห็นแล้วผมดูแล้วผมรู้สึกว่า สงสารหมูนะเพราะมันคือแบบว่าพวกผมอ่ะคือผมเนี่ยเป็นคนชอบสะสมหมูอยู่แล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นสัตว์อ่ะเขาอาจจะเจ็บก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
ครับ ครับ แต่
ผมอันนี้วันนี้ผมไม่เห็นด้วย
แต่หน้าตาหมูก็แลดูมีความสุขดี
ผมว่าไม่หรอกเขาเจ็บเขาร้องไปด้วยแต่คนที่มีความสุขอะคือคนที่มาดูไงเออ
อ๋อก็เชียร์กันไป
ใช่
แต่แน่ๆครับผมว่าเรามาฟังแจ็คคนเดียวเนี่ยคงไม่ไม่สนุกแน่นะครับ
แล้วแต่ละกัน
เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันด้วยดีกว่านะครับขอต้อนรับคุณเป้อารักษ์นะครับคุณพิชออกการแล้วก็คุณแจนศิรนุชครับผม
ครับ สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะ
เต็มที่นะฮะเต็มที่ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับเป้
เออเยี่ยมเลยครับผมวันนี้ก็เช้าครับผมเช้าดูวูดดี้ครับผม
เช้าใช่ไหม ครับแต่ไม่มี
อ่ะ
สวัสดี
วูดดี้ให้ดู
ไม่เป็นไรครับผมก็ขอให้พี่วูดดี้หายไวๆครับผม
ครับผม
อ่าดีมากดีมากนะโอเคนะ
ครับ
ต่อพีทว่าไงลูก
ก็โชคดีในการสอบนะครับ
เออไม่เลยเห็นภาพนี้
ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองจีน
เออพูดมา
อ๋อใช่ครับผมก็เพิ่งกลับมาจากเมืองจีน
อ๋อ
ที่เมืองจีนเขามีทำอะไรแปลกๆอย่างนี้ไหมอย่างที่เห็นในภาพไหม
อืม
ก็นี่ก็เมืองจีนแต่ยังไม่ยังไม่เคยเห็นการแข่งขันแบบนี้นะเคยไปหูหนานเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่าเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกรู้สึกแปลกใจ
แต่ถ้าหูหูบ่อยๆหูยาวๆนี่ก็หูนาน
หูหนานอ๋อ
อ๋อหูนาน
นึกว่าหูยานไม่ใช่ฮะ
เออไม่เข้าใจว่าเป้จะพูดทำไม
อ่ะเช้าไปคุณเป้อาจจะ คุณเป้อาจจะอึนนิดนึงนะฮะ
ตัดตัดตัดเข้าโฆษณา
แต่เขาโฆษณาอย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยวของแจน
ไม่ได้นะ
คุณเจนเจนยานทิพย์
ก่อน แจนแจน
เอ้ยแจน
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยแจ็คพี่พี่เป็นแฟนคลับนะ
แจน ซึ่ง
ครับพี่เจน
เรียกชื่อพี่ถูกนิดนึง
พี่แจนพี่แจนผม
แจนเออ
เออ
จำได้
ซึ่งคุณแจนเนี่ยก็คือจะมาเคลียร์เรื่องธุรกิจขายตรงเป็นยังไงแชร์ลูกโซ่เป็นยังไง
อ่า อ่า
อย่าเรียกว่าเคลียร์ได้ไหมคะเรียกว่าอธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจดีกว่าว่าธุรกิจขายตรงคืออะไรแล้วว่าธุรกิจที่ตอนนี้ที่เป็นข่าวของดาราดังเนี่ยเขาทำกันยังไงดีกว่าเดี๋ยว
ให้เราฟัง อ่า ครับ
อ่า
อืม
คนเขาจะตีปากดิฉันเอานะคะ
อืมไม่มีใครทำคุณหรอกครับเพราะว่าคือเราคุยกันด้วยใจขวัญนั่งดีเป็นพิธีกรนั่งตรงๆเออเดี๋ยวฝึกเยอะเราเราอะ
นะคะ
คุยต่อดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาอีกวันหนึ่ง อ่ะต่อครับผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงประเด็นที่เรากันเกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่นี้ดีกว่านะครับว่าเห็นภาพรู้สึกไงบ้าง
ครับ อืม
อ่ะเริ่มจากแจนดีกว่า
น้องหมูเหรอ
ใช่
ครับ
เราอย่างที่แจ็คพูดอะใช่เลยเรามีความรู้สึกว่าคนที่สนุกแล้วก็สนุกสนานนี่ก็คงเป็นคนดูนั่นแหละอะไรเงี้ย
น้องหมู อืม
อ๋อ
แต่พูดถึงสงสารไหมอะดูดิหัวทิ่มหัวตามขนาดนี้แจ็คต้องเข้าใจความรู้สึกของหมูอะเนาะ
ครับ ก็คือผมผมมีความรู้สึกว่าซึ่งการเห็นภาพอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นทรมานมากกว่าครับ
ใช่มันเป็นการทรมาน
อืม
คุณขวัญรู้สึกไงฮะ
สัตว์
สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าก็ทรมานครับ
ใช่ครับ
ทรมานคนดูด้วยจริงๆแล้วนะมันมันมันดูไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าจะสนุกเท่าไหร่ในความรู้สึกของเรานะครับแต่จะบอกว่ามีชาวต่างชาติก็ไม่เห็นด้วยกับการแข่งขันแบบนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ ครับ อืม
แน่นอน
เพราะเหมือนเป็นการทรมานสัตว์
ครับ
เพราะเจ้าหมูจะต้องถูกจับถูกขังถูกมัดและโดนหิ้วไปมานะครับไปประมาณเป็นสิบสิบรอบเลย
ใช่ ครับ เนี่ยพอยิ่งเห็นภาพอย่างนี้นะคุณผู้ชมคุณเป้คุณพีทคุณแจนคือผมเริ่มรู้สึกว่าใกล้จะถึงการกินเจแล้ววันจันทร์หน้าเนี่ยผมก็จะกินเจนะผมไม่กิน
ครับ อ่าวันจันทร์หน้า
อ๋อตกใจ
หมู เออเพื่ออะไรคือ <laughs> ถามสิ
เอาเพื่ออะไรเพื่ออะไร
ถามสิเออ ถามสิ
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับ
เออถามสิ
เออเพื่ออะไร
คือเพื่อเป็นการว่าให้เราเนี่ยเพิ่มความดี
อ๋อ
อ่า
เออกินเจจะได้สุขภาพดีนับถือเจ้าแม่กวนอิม
อ่า
เออเป็นอะไรที่ดีแล้วยิ่งไปเห็นภาพอย่างนี้มันไม่
แล้วมัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกัน
work ครับผมอืม
ครับ โอเคช่างมันนะครับจบจากเรื่องนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องอุ้มอุ้มหิ้วหิ้วกันต่อนะครับเมื่อกี้ที่เมืองจีนใช่ไหม
ครับ เหรอ
ค่ะ
ครับ
มีการยกหมูวิ่งแข่งยกหมูอันนี้ที่อเมริกานะครับคิดว่าอเมริกาจะแข่งอะไร
ครับ
ยกเมีย
เอ้ยทำไมรู้
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวใช่เหรอ
ทำไมรู้
ดูสคริปต์มาเลย
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ามันมีหลายประเทศที่แข่งยกเมียไม่ใช่ประเทศแรกนะที่
ทีมงานใช้สคริปต์คุณมา อ๋อแสดงว่า
โอเค
อเมริกานะ
กระแสถูกกระแสถูกตอนนี้
แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยคือชนะเลิศมากแจนถูก
อ๋อเหรอ
ครับ
ต้องครับที่เมืองนิวออร์ลีนส์นะครับที่ประเทศอเมริกานะครับมีการจัดการแข่งขัน Mean Wife Carrying Contest นะครับหรือการวิ่งวิบากแบกภรรยานั่นเองนะครับของทวีปอเมริกาเหนือประจำปีครั้งที่
ครับคุณขวัญ
สิบสาม
ครับ
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยจะต้องวิ่งแข่งโดยแบกหรืออุ้มเพื่อนร่วมทีมนะครับที่เป็นผู้หญิงไว้ไม่ให้ตกนะครับคือต้องแบกไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็คือโดยที่คนทั้งคู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยากันก็ได้
ครับ ครับ อ่า
อ๋
อ๋
ถูก
อ
อ
ต้อง
อืม
ซึ่งทั้งคู่จะต้องวิ่งผ่านด่านผจญภัยต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดงท่อนไม้
ครับ ครับ
ลงน้ำลุยโคลนซึ่งถ้าเกิดใครทำผู้หญิงตกเนี่ยจะถูกตัดคะแนนไป
อ่า โอ้โห
คนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะซึ่งผู้ชนะก็คือสอง
มีคำถามผมมีคำถาม
ครับ
ครับ
ทำไมต้องเป็นท่านั้นนะครับ
ท่านั้นอาจจะเป็นทักษะของเขา
เวลาวิ่งแล้วมันจะได้ไม่หล่นลงมา
อ๋อจะได้ไม่
ถูก
มะ
หล่นดี
ต้อง
แล้วแล้วอย่างนี้นี่เป็น
สุดนะครับแล้วแล้วขี่คอธรรมดาไม่ดีกว่าเหรอครับ
มันไม่มันมันต้องเป็นการฝึกของสองคนไง
ใช่
อื
เออว่าจะทำยังไงให้ผ่านด่านมฤตยูต่างๆเนี่ย
ม
โอ้โหโอ้โห
แล้วแบบ
อ่า แต่ในการแข่งครั้งนี้นี่มีผู้ชนะด้วยนะฮะคือใครครับ
ไปได้ ครับ ครับผมก็มีผู้ชนะเป็นสองสามีภรรยาชาวฟินแลนด์นะครับ
ครับ
อ๋ออยาก
ก็
อยากรู้ว่าของรางวัลได้อะไรอ่ะรู้ไหม
อย่าเพิ่งถามครับผมต้องอ่านให้จบก่อนอ่ะต่อครับ
อ๋อโอเค ฟังแล้วดุด้วยอ่ะ
<laughs> ของรางวัลก็คือว่าจะได้รับเงินสดนะครับจำนวนห้าเท่า
ครับ อ่า ฮะ
ของน้ำหนักตัวของภรรยานั่นเอง
ใช
อ๋อโอ่เค
เพราะ
ก็ยังโอเค
เออมีเหตุผลมี
ฉะนั้น
ครับ
มีเหตุผลมีเหตุผล
เหตุผล
เพราะฉะนั้นเมียต้องห้ามผอม
เออแต่แต่มันแตกต่างระหว่างแบกหมูกับแบกแบกเมียถ้าเป็นคุณเป้จะแบกเมียหรือหมูครับ
ครับ เมียแน่นอนครับผม
แน
อ่า
่
ไม่ทรมานนะ
ครับ
พีทล่ะครับ
ก็เมียก็ได้ครับ
<laughs> แล้วแจนอะไรแจนจะยอมให้เขาแบกหรือว่าแจนจะให้สามีไปแบกหมูดี
บ้าไม่เอาหัวทิ่มหัวตำขนาดนั้น
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่ใช่ประเทศแรกนะมันเคยมีประเทศหนึ่งแต่ว่าแบกแล้วถ้าคนคนชนะได้เบียร์ได้ถังเบียร์ไป
เหมือนกันนี่ก็ได้ถังเบียร์
อ๋อ
อันนี้ได้ตังค์อ่ะ
เหมือนกันได้ตังค์ด้วยได้ห้าเท่า
เออ
แต่แจ็คบอกว่าไงนะถ้าเป็นแจ็คอะ
คุ้มนะ
เป็นผมนี่ผมคิดว่าน่าจะแบกเมียเพราะว่าผม
แบกอะไร
เพราะ
มีความรู้สึกว่าคือผู้หญิงเรา
อยากทรมานเมีย
ไม่อยากทร <laughs> อยากทรมานด้วยก็คือ
เป็นการทรมาน
แต่คือเราก็ต้องหาเมียหุ่นเล็กๆอะไรอย่างงี้เอวบางๆอะไรเงี้ยนะ
อ๋อสเปคไหมอ่ะสเปคไหมอ่ะ
คืออยากมีแล้วอะตอนเนี้ย
ว้า
แต่ยังหาไม่ได้ครับคุณเป้ครับ
ครับครับครับ
แต่ได้เงินฮะถ้าเกิดตัวเล็กก็ได้เงินน้อยนะ
ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่เราคือไม่อยากทรมานสัตว์มากกว่าเพราะว่าสัตว์มันคือมันไม่ดีอะครับผม
แต่ต้องถามก่อนว่า
ครับ
เห็นจากภาพแล้วเนี่ยคิดว่าวัตถุประสงค์ของการแข่งขันเนี่ย เขาจัดขึ้นเพื่ออะไร
อ่า
เพื่อความสนุกสนาน
อ่ะ
ล้วนๆ
ครับ
อืม
แข็งแกร่งโชว์ความแข็งแกร่งของร่างกาย
อ่าแล้วพี่ใช่ครับ
ก็ดูเป็นมันดูแปลกดีอะครับมัน
เอามาดูแปลก
คนมาเยอะ
แต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักก็คือว่าเขาต้องการฝึกความสมานสามัคคีใน
ครับ
อ๋
อืม
คู่
ครับ
ของตัวเอง
อ
ใช่
นั่นคือเพราะว่าก่อนที่จะแข่งเนี่ยจะต้องมีการคุยกันซ้อมกันและยิ่งการสัมผัสกันอะไรเงี้ยมันแบบมัน
ซ้อม อืม
ฮะ
ทำให้เหมือนว่าอุปสรรคต่างๆเหมือนว่าถ้าเกิดเรามีชีวิตคู่เนี่ยมันก็จะผ่านด่านกันไปได้ด้วยกันอะไรเงี้ย
อื
ครับผม
ลึกซึ้งมากปรัชญาของ
ม ล้ำลึก
ปรากฏ
การแข่ง
ปรากฏไม่ชนะเลิก
มาก เออเลิก
คิดว่าใช่
อย่ามายุ่งพอแล้ว
แต่ผมว่าสองเรื่องเนี้ยเออไม่ไม่ไม่สู้อีกเรื่องหนึ่งครับผมมีเรื่องแปลกครับคุณขวัญครับ
อ่ะ เรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดเบรกกันนะครับเป็นเรื่องของหวูหวางเหวียนนะครับนายแบบชื่อดังจากเวทีเวียดนามซูเปอร์โมเดลเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ แน่ อ่า
ซึ่งคนนี้นั่นเองแจ็คดูหุ่นใช้ได้
หุ่น หุ่นได้หน้าไม่ได้เลย
<laughs> เขาเป็นนายแบบชื่อดังของเวียดนามนะครับ
<laughs> จริงเหรอฮะ
ใช่ครับซึ่งคนนี้เนี่ยสละโสดไปเรียบร้อยแล้วแต่งงานกับอิวอนทิหวัง
โอ้โหถ้าผมอ่านนี่ยากแน่นอน
อ่า <laughs> ซึ่งเป็นเศรษฐีนีชาวเวียดนามนะฮะสัญชาติอเมริกันนะครับ
ครับ
อื
ฮะ
ถูกต้องดูจากหนังหน้าแล้วนะฮะ
ม
โอ้โห
ทั้ง คนน่าจะเดาออกไหมว่าใครอายุมากกว่า
เขาไม่ใช่แม่ลูกกันใช่ไหมคะ
โอ้โห
ไม่ใช่แม่ลูกเขาเป็นสามีภรรยากันฮะ
ใช่ครับ
ทั้งคู่เนี่ยวางแผนฮันนีมูนมาที่เมืองไทยด้วย
อืม
โอ้
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยเป็นกระแสฮือฮามากเพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยนอกจากจะแต่งงานด้วยอายุที่ต่างกันแล้วเพราะผู้ชายอายุแค่
ครับ
ยี่สิบสาม ปี
ค่ะ
ครับ
อายุเท่าแจ็คนะฮะส่วนผู้หญิงเนี่ยห้าสิบเก้าแล้ว
อ่า ครับ
อายุเท่าจิ๊กนะครับอันนี้
คุณจิ๊กนวรัตน์ผมแนวนี้เหมือนกันคือว่าคนเราถ้าคบผู้ใหญ่เนี่ยมันจะดูมีความสุข
จะ อ่า
เหมือนเป็นงานอ่ะ
โอ้ย
เป็น
ไม่คือหมายถึงว่าไม่ต้องสอนอะไรมากอะไรเงี้ยคือคบกันก็เออเธอเข้าใจเรานะอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับผม
แต่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขารักภรรยาคนนี้มาก
ใช่
นะครับรักถึงขั้นว่าเขาลงทุนทำศัลยกรรมตัวเองให้แก่เท่ากับภรรยา
ฮะ
ฮะ
จริง
เออ
อืม
ๆหนังหน้าเขาไม่ได้แย่นะฮะ
นี่ไง
อ๋อเออว่ะจริงด้วย
แต่เขาทำตัวให้แก่เอง
โอ้โหนี่ทำก่อนนะชุดดำเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับเอ้ยอันนี้ก่อนอันนั้น
ไม่ใช่ก่อนทำอันนี้หลังทำนะครับก็ด้วยความรักล้วนๆ
ครับก่อนทำโอ้ ครับคุณ
อืม
เขารู้สึกว่าไม่อยากให้ภรรยาเดินไปกับเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นแม่ลูกอย่างที่แจนเข้าใจ
ขวัญครับ
แต่ก็ยังเป็นแม่ลูกอยู่ดีอะเนาะอุ้ยตายละ
หรือหลายๆคนเข้าใจ
อย่างนี้นี่ต้องอย่างนี้นี่ต้องพาไปวิ่งอุ้มเมียนะที่อเมริที่อเมริกา
ขอโทษค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ต้องต้องบอกว่าภรรยาฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนรวยมาก
ใช
อ่า
เป็นคน support เรื่องเงินทองตลอดเวลา
่
ครับคุณขวัญครับ
เขาก็เลยอยากตอบแทน
ครับ
ความรักที่ภรรยาให้มา
อืม
อ
อย่างนี้นะครับโดยืการทำตัวให้แก่เหมือนภรรยานั่นเอง
ม น่ารัก
เออ
ครับผม
มาก
ซึ่งการทำอย่างนี้ก็ทำด้วยใจแหละผมว่านะไม่ได้แบบอาจจะเป็นเรื่องเงินอะไรอย่างนี้ครับผม
จริงเหรอ
จริงผมว่าจริงเพราะว่าผู้ชายคนนี้ถ้าถ้าไม่ยอมทำเขาอาจจะเลิกแล้วก็ได้ถูกปะล่ะอืม
อืม ถ้าเป็นคุณล่ะ
ถ้าเป็นผมนะผมชอบทางนี้อยู่แล้วผมไม่ต้องทำหรืออะไรก็ได้แต่เราก็คบกันด้วยใจอย่างถ้าสมมติพี่จิ๊กนวรัตน์ยอมแต่งงานกับผมเนี่ยนะอันนี้ผมผมชอบจริงพี่ผมก็โอเคอ่ะผมไม่ไม่สนอ่ะว่าใครจะมองอะไรยังไงครับผม
แต่เขาชอบจริงๆเขาชอบพี่จิ๊กจริงๆอายุเท่ากันนะ
เออ ใช่ครับผม
หมายถึงอายุเท่าเท่าภรรยาในเนี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับคุณขวัญครับ
ใช่ไหม ยี่สิบสามกับห้าสิบเก้าโอเคงั้นก็ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับคุณเป้อารักษ์กันดีกว่านะครับจะมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะครับกับข่าวล่าสุดรักเตลิดโรงเออมันเป็นยังไงนะฮะหลังจากมีคนเห็นควงน้องโบนางเอกน้องใหม่นะฮะเดินห้างด้วยกันสองต่อสองเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น
ครับผม ครับ ใช่ อ่า ครับ ครับ อืม ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ครับผม